สวัสดีครับ My80BIKE มาแล้วครับ พบกับ My80BIKE rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาส่งมอบความสุขสุดพิเศษสุดมันกับโคตรโปรเจกต์นะครับ ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ จักรยานพับทรงแม่บ้านนะครับ แต่ดูทรงแล้ว มันเหมือนไม่บ้านแล้วครับผมมันเป็นรถซิ่งแล้วครับผมมันเป็นรถบ้านที่ซิ่งได้โคตรๆแล้วนะครับ เรามาพบกับความสนุกสุดมันกับความสุขครั้งนี้ โดยจักรยานพับ Dahon Ciao แต่งซิ่งโดยเฮียเป้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกางเจ้าคันนี้ให้ดูกันเลยครับว่า Dahon Ciao คันนี้พิเศษอย่างไรครับผม ชมมาเลย โคตรแจ่มบอกเลยนะครับ กางแล้วนะครับ Dahon Ciao เนี่ยเป็นจักรยานพับทรงแม่บ้านนะเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ก็หน้าตาจะน่ารักจิ้มลิ้มแบบนี้เลยนะผมคันนี้เนี่ย คอนเซปต์ของ เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ดำๆนะครับแล้วก็ require มาก็คือชุดขับกับตัวล้อนะครับ ก็ นะครับเราก็เลยช่วยจัดการ ให้เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า Dahon Ciao คันนี้นะครับ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็คือคุณลูกค้าเนี่ย inbox มาสั่งรถนะครับรุ่นใหม่ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีออเดอร์พ่วงมาด้วยบอกว่า ผมอยากได้รถรุ่นนี้ แต่งโหดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีภาพ reference มาให้เรานะครับแล้วก็โอเคได้เลยครับผม ตอนนี้นะครับในสต็อกมาสุดใบเนี่ยมี เรียกว่าของเล่นเพียบเลยนะครับเราก็เลยทำสเปคตัวอย่างให้ชมกันครับผม ก็คอนเซ็ปต์ก็คือ เน้นความดำแล้วก็ล้อสามก้านซิ่งๆนะครับเราก็ดูจากรูปภาพที่เป็นตัว reference มาแล้วก็โอเค ทำแบบนี้ได้เลยนะครับเราก็จะแต่ง Dahon Ciao คันนี้เป็นล้อสามก้าน ซึ่งจริงๆล้อสามก้านมันมี2เบอร์นะมี451กับ406ถ้าเราต้องการคงแบบ เรียกมิติเดิมเนี่ย ใส่406 ทีนี้ลูกค้าบอกว่าไม่เอาจะเอา451แล้วก็โอเคได้ครับ451ใส่ได้แล้วเดี๋ยวจัดให้นะครับ พอเราใส่451เนี่ย จุดเด่นนั่นก็คือว่า เราสามารถที่จะใส่เบรกหมอบได้ง่ายเพราะเรามีอะแดปเตอร์ที่เราสั่งผลิตเองไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำการ เปลี่ยนระบบเบรกจากเดิมที่เป็น V เบรกไปเป็นตัวเบรกคาลิเปอร์ของเสือหมอบนะครับซึ่งพอดีเลยครับผมชุดขับตัวนี้เป็น 105 เราก็เลยเอาเบรก 105 มาใส่ ทีนี้เนี่ยก็เลยเอาผ้ามันต้องใส่ผ้าเบรกของตัวล้อคาร์บอนด้วยนะก็เลยเลือกเบรก 1.5 ซึ่งพอดีเป๊ะทุกอย่างมันลงตัวมากเลยนะครับแล้วก็ จัดการทุกอย่าง ที่เป็นอะไร standard เช่นชุดคอหลัก R เนี่ยที่เป็นสีเงินก็เรา swap เป็นสีดำให้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวคอสีเงินของ Dahon Ciao เนี่ยตำแหน่งรูอ่ะตัว snap เนี่ยมันอยู่ข้างบนแต่ว่าคอ standard ของ Dahon ทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ต่ำๆหน่อยหนึ่งเราก็ทำรูยึดให้ใหม่หมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเนียนกริบตามที่เห็นนะครับ ส่วน component อื่นเนี่ย เขาอยากให้มันดำที่สุดจริงๆอ่ะส่วนใหญ่เวลาลูกค้าใส่เบรก 105 ไปเนี่ยก็จะเลือก เป็นมือเบรกตัว Shimano R780 แต่พอดีมันเป็นก้านเงินผมก็เลยมันไม่เงินไม่ดำก็เลยจัดของโซล่ามาให้นะครับ คอนเซ็ปต์เบื้องต้นมันแค่นี้เองก็คือว่าต้องการรถแม่บ้านตามรูป reference แล้วก็เน้นความดำครับเราก็จัดให้แบบที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากครับผมเรานำเสนอสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วก็ทำออกมาได้เลยโดยที่แบบคุณลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรมากเท่าไหร่ครับผมก็แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายชมกันใกล้ๆว่าเจ้า Dahon Ciao คันนี้เนี่ย detail ใกล้ๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็จริงๆผมก็ลุ้นอยู่นะว่า เดี๋ยวด้วยขอรถจะรับรถเนี่ยเขาจะอยากได้เบอร์กับเพจของเราหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เราเป็นปลายเปิดไว้เพราะจริงๆเราไม่ได้ถามแต่แรกว่าจะทำเป็นตัว limited ไหมแต่มาขนาดนี้ผม ให้เกียรติผมหน่อยแล้วกันติดเป็น reference หน่อยเพราะเราก็รู้สึกว่าการทำรถที่แบบ มันสนุกแบบเนี้ยก็อยากให้มันอยู่ใน Hall of Fame ของเราด้วยนะครับโอเคมาชมกันนะครับ ถ้าถามว่ารถ จักรยานพับเนี่ยอัปเกรดอะไรบ้างเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันก็อัปเกรดได้หลายๆอย่างนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราอะอยากใส่อะไรเข้าไปนะครับเราจะ create อะไรเข้าไปบ้างแล้วก็อะไรมันเหมาะสมกับมันบ้างนะครับแล้วก็ในการปรับเปลี่ยนแปลงสเปคหลักของรถเนี่ย แน่นอนมันจะมีเอฟเฟกต์กับการขี่ด้วยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ต้อง อาจจะต้องเข้าใจเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลยครับผม อันนี้นะครับก็เริ่มจากตัว cockpit นะครับแน่นอน ปลอกแฮนด์นะครับผมเราเสนอไปตามที่ตัวแล้วลูกค้าไปเลือกเป็นตัว Ergon GA3 ที่มีความเพรียว นะครับจับสบาย นะครับมีระบบล็อกกันหมุนนะครับต้องเรียกได้ว่าปลอกแฮนด์ตัวนี้เป็นปลอกแฮนด์ reference ของปลอกแฮนด์ติดรถหลายยี่ห้ออะไรที่ เอาไปเป็นแบบรับสั่งผลิตออกมานะครับแต่ยังไงต้นฉบับเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเนียบสุดดีสุดจริงๆครับผม Ergon GA3 นะครับ มือเบรกก็เป็น Shimano Sora อย่างที่บอกนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราใส่ ตัว R780 ไปอ่ะมันก็ดูมีระดับขึ้นแหละแต่ว่าตรงนี้เป็นสีเงินผมอยากให้มันดำหมดก็เลยเลือกเป็นโซล่านะครับ มือเกียร์ก็แน่นอนครับ Shimano SLR 700นะครับสำหรับใช้กับ 105 7 speed นะครับ ข้อเปลี่ยนเป็นดำให้เปลี่ยนเป็นดำนะครับจัดการให้สายเบรกสายเกียร์ไล่ใหม่หมดเป็นของ Shimano ทั้งระบบนะครับรับรอง เนียนได้ใจแล้วก็ใช้ตัวเฟกที่เก็บให้หมดเลยครับผม เราเรียบร้อยแล้วก็รัดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งกันเลื่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวผมต้องเอาอะไรปิดรูนี่หน่อยหนึ่งนะครับลืมปิด เดี๋ยวหาสีดำปิดสีเทามันจะไม่เท่นะครับ เบรกนะครับ105นะครับ R7000 นะครับสายผ้าเบรกของล้อคาร์บอนเรียบร้อย ทุกอย่างก็คือตามมาตรฐานเป๊ะนะครับ จูนให้เนียนๆนะครับเบรกสั่งได้โคตรๆนะครับ ตรงนี้หลัก V เบรกเนื่องจากตะเกียบเป็นเหล็กนะครับเราเอาออกไม่ได้เลยทำเคลือบเป็นสีดำให้และปิดหัวน็อตให้เรียบร้อย ก็ดำทะมึนดีครับผม ยางแน่นอน Schwalbe One นะครับขอบดำ ล้อ Vips 451 Tri-Spoke นะครับล้อตัวนี้โคตรดีเลยราคาย่อมเยา 17,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับได้ล้อระดับท็อปเหมือนล้อเสือหมอบเลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากเราได้คอมานะครับเราก็ต้องทำตัวนี้มารองรับมันให้มันเรียบร้อยด้วย นะครับก็เราลอง spacer ออกมาอีกนิดนึงเพื่อให้มันเข้าได้พอดีครับง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตข้างล่างเป็นหัวจมสแตนเลสนะครับ สีก็เป็นสีจริงๆมันเขียนว่า metallic grey นะแต่ผมชอบเรียกว่าเป็น gunmetal นะครับ ตัวนี้ก็ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยเงาแวบนะครับ ชุดจานก็ Light Pro นะครับ standard 56 ฟันนะครับซิ่งซิ่งเท่ๆหล่อๆ clean ๆนะครับ บันไดก็ บันได Velcro ปรับปลดเร็วได้นะครับตัวนี้ก็ clean ๆเลยสวยๆเบาๆลื่นๆนะครับ ไล่มาข้างหลังเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น 105 groupset เลยนะครับก็ในโซ่ด้วยนะครับ เฟืองท้ายก็ 105 11 30 นะครับตีผี Shimano 105 ขาสั้นนะครับ เซตให้เนียนๆนะครับ ล้อก็ Vips Tri-Spoke นะครับ ตัวการโซ่ตกก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ทีด้วยความที่มันเป็นล้อ451นะ รถมันสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเทียบเท่ากับรถยนต์สายยาง 2.0 นะ ก็เลยเปลี่ยนขาตั้งเป็นสีดำของ Dahon ให้เพื่อความแข็งแรงนะครับพอรถมันสูงขึ้นเนอะ ขาตั้งเดิมมันปรับไม่ได้มันสั้นมันจะเอียงเยอะอันนี้ใส่ของ Dahon ไปพอดีเป๊ะไม่ต้องตัด แต่ถ้าอยากให้มันเอียงนิดนึงก็ตัดได้อีกประมาณสัก5 มิลก็ได้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ detail เน้นๆ เบรกหลังทำอะแดปเตอร์มาผสมใส่ให้เรียบร้อยแข็งแรงแข็งแรงนะครับตัวนี้เราบอกเลยว่างานเรา ทำแบบมาตรฐานนะครับ บอกก็ Dahon นะครับหาว่าจะมาใส่ให้นะครับ สายเดินใหม่เก็บให้เรียบร้อยตามระบบของเรานะครับ ตัวเบรกเนี่ยนะครับ เรามีโน้ตฮาวเยอะขึ้น เราจะไม่ทำการเจาะตะเกียบด้านหลังแล้วนะครับเมื่อก่อนเราจะเจาะตะเกียบระเบิดรูเป็นรูใหญ่นะแล้วก็ใส่พุกเข้าไป ตัวนี้เราเปลี่ยน สกรูตัวนี้เป็นตัวยาวหัวจมยัดเข้าไปเลยแล้วก็เอาหกเหลี่ยมไขด้านนอกอันนี้ตะเกียบจะไม่เสียที่เราไม่เจาะเนี่ยเพราะว่าข้างหลังเนี่ย รอยเชื่อมมันอยู่ใกล้กันมากคือเราระเบิดรูได้นะแต่มันก็จะไปมีเมกับรอยเชื่อม โอกาสที่ตะเกียบจะแคร็กหรือรอยเชื่อมมันจะมีปัญหาเนี่ยเราก็เลย คิดว่าเราหลีกเลี่ยงการเจาะดีกว่าก็เลยเลือกเป็นเปลี่ยนโบลต์แล้วก็ทำน็อตยึดแบบนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับอันนี้แต่เบรกจะไม่ดิ้นเลยครับบอกเลยว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะ จริงๆพวกนี้ประสบการณ์มันสั่งสอนเราครับผม <laughs> เห็นเมื่อก่อนสมัยแรกผมก็เจาะแหละแต่พอเราเห็นว่ามันใกล้รอยเชื่อมเราก็กลัวมัน crack นะเราก็พยายามหาวิธีอื่นซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมว่าเฮ้ยมัน work มากจริงนะครับ ตะเกียบหลังก็ นะครับในส่วนของตะเกียบหลังเนี่ยพอเราเปลี่ยนเบรกเป็นตัวเบรกเสือหมอบไปเนอะ หลักวีเบรกมันไม่ได้ใช้ เราก็ถอดออกไปเพราะเบรกอลูมิเนียมถอดได้แล้วก็เอาหัวน็อตปิดไปเรียบร้อยแบบนี้นะครับเนียนกริบ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเชื่อเลยท่านผู้ชมอยากรู้ราคานะครับ ก็ไม่รู้บอกได้ไหมเนอะ อ่านว่า ตัวนี้ก็ ไปไกลกับรถเยอะเลยละ <laughs> โอเคครับ ครับ ก็ เรียบร้อยครับผมกับ Dahon Ciao ที่ ติด เปลี่ยนชุดขับเปลี่ยนล้อเป็นแบบรถซิ่งโคตรๆเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า อันเนี้ย ลูกค้าไปขี่แล้วเขาจะ report กลับมายังไงนะครับแต่บอกเลยว่า งานที่เรา สร้างให้อ่ะเราก็อยากให้มันดีที่สุดเนียนที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผมก็ ขายใจรถจักรยานพับนะครับ แต่งตามใจที่ต้องการก็ inbox เข้ามามาคุยกันนะครับมา consult กันมาหา เรียกว่ามาร่วมกันสร้างโปรเจกต์สูงๆด้วยกันครับผมวันนี้เฮียเป้ต้องขอตัวครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ